สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูของเล่นของเรานะคะ นี่เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ซิล่าม้าลาย คิงคอง ไดโนเสาร์ จระเข้ ไดโนเสาร์สองหัว ไดโนเสาร์ทีเล็ก หมู ควาย หมูสีฟ้า เมื่อกี้หมูสีชมพู วัว ไดโนเสาร์หัวโต ไดโนเสาร์ทีเล็กตัวใหญ่ ช้าง เดอะฮัค ช้างแมมมอธ ควายป่าสีดำ ลิง หมาน้อย หมา ช้าง ควาย ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ตีกลอง เดอะฮัคขาหักนะคะ นี่ โอ้โห ขาของเดอะฮัค นี่ค่ะ ไดโนเสาร์สองหัว ควาย ควายสีส้ม ควายสีเขียว ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ นี่เลย นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูช้างแมมมอธก่อน นี่ค่ะ เต็มเลยค่ะ ช้างแมมมอธ ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์สองหัว ควาย วัว จระเข้ ได้ ม้าลาย ช้าง ควายสีดำ หมู ก็อตซิลล่า นี่ค่ะ มีแต่น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ หากน้องๆชอบคลิปนี้นะคะ กด Subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ